การปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือกรณีความรุนแรงในครอบครัว ขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่เริ่มจนยุติการบริการมี 8 ขั้นตอนได้แก่ 1. ขั้นแรกรับ เป็นขั้นการเริ่มรับผู้ถูกกระทำเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานต้องซักถามและจดบันทึกข้อมูลเรื่องราว หรือเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งข้อมูลที่ได้ในเบื้องต้นจะเป็นประโยชน์ในการกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานต่อไป เช่น บางกรณีอาจจำเป็นต้องมีพนักงานเจ้าหน้าที่ให้การคุ้มครองอย่างเร่งด่วน ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานจะต้องบอกได้ว่าผู้ถูกกระทำมีปัญหาอะไรบ้าง เข้ามาเมื่อใด อย่างไร ใครแจ้ง จะสามารถติดต่อใครได้บ้าง ประเด็นใดที่เร่งด่วนและสำคัญ สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อ หน่วยงานใดควรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีความเสี่ยงอะไรบ้าง มีโอกาสถูกกระทำซ้ำหรือไม่ และมีแบบฟอร์มอะไรบ้างจะต้องกรอก เพื่อประโยชน์ในการให้ความช่วยเหลือต่อไปเป็นต้น 2. ขั้นแสวงหาข้อเท็จจริง เมื่อรับผู้ถูกกระทำความรุนแรงเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือแล้ว ผู้ปฏิบัติงานต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เพื่อให้มีข้อมูลครบถ้วน ผู้ปฏิบัติงานต้องมีทักษะที่จะเข้าถึงข้อเท็จจริงด้านต่างๆ เพื่อนำวิเคราะห์วินิจฉัยปัญหาร่วมกับทีมสหวิชาชีพ เช่น สัมภาษณ์เคส และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เยี่ยมบ้าน โรงเรียน ชุมชน หรือสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้อง สังเกตสิ่งต่างๆ ระหว่างการพูดคุย หรือหารือข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เคยไปใช้บริการ ทั้งพยานเอกสาร พยานวัตถุ หรือพยานที่บันทึกโดยบุคคล เช่น ผลการตรวจทางร่างกายและจิตใจ ข้อมูลจากการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ แหล่งหรือสถานที่ให้ข้อมูล เช่น โรงพยาบาล สถานีตำรวจ โรงเรียน เป็นต้น 3. ขั้นประเมินสภาวะ ด้วยการประเมินสภาวะจิตสังคม สภาวะครอบครัว ประเมินความเสี่ยง และประเมินความต้องการ โดยมีแนวปฏิบัติพอสังเขป ผู้ประเมินควรเป็นนักวิชาชีพ หรือมีความเชี่ยวชาญ โดยเป็นผู้ผ่านการฝึกทักษะ หรือความสามารถในการประเมิน 4. ขั้นวางแผนการช่วยเหลือ หลังจากการประเมินผลสถานการณ์ปัญหา จนได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว จึงดำเนินการกำหนดเป้าหมาย และวางแผนการให้ความช่วยเหลือ ป้องกันแก้ไขปัญหา บำบัดฟื้นฟู ให้ความคุ้มครอง หรือป้องกันปัญหาอย่างเหมาะสม 5. ขั้นดำเนินการช่วยเหลือ เพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ จึงต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสม โดยนักสังคมสงเคราะห์ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการรายกรณี Case Manager หรือ CM โดยใช้ทักษะวิชาชีพต่างๆ เพื่อเผชิญหน้ากับปัญหา และคลี่คลายปัญหาที่เหมาะสม 6. ขั้นติดตามผล การติดตามผลมีความสำคัญต่อการจัดการและแก้ไขปัญหา เช่น การเปลี่ยนแปลงของผู้ถูกกระทำรุนแรงและครอบครัว การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้กระทำรุนแรง ดำเนินการโดยนักวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง เพื่อบอกว่าสิ่งที่ได้ทำเป็นไปตามแผนหรือไม่ มีปัญหาอุปสรรคอะไร 7. ขั้นการส่งต่อ เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกกระทำซ้ำ ทีมสหวิชาชีพจะต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ถูกกระทำรุนแรงจากบุคคลในครอบครัว จึงอาจมีความจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ตามความต้องการและจำเป็นของปัญหา เพื่อความปลอดภัย หรือเพื่อเข้ารับการรักษาเยียวยา หรือดูแลสุขภาพ ให้ความช่วยเหลือในการดูแลสภาพจิตใจเป็นต้น 8. ขั้นยุติการให้บริการ เมื่อปัญหาต่างๆ คลี่คลาย ผู้รับคำปรึกษาได้รับความช่วยเหลือ คุ้มครองสวัสดิภาพ และป้องกันการกระทำซ้ำ จึงดำเนินการยุติการให้บริการ โดยผู้ถูกกระทำรุนแรงที่ผ่านพ้นปัญหาแล้ว อาจมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดหรือช่วยเสริมพลัง ให้ผู้ที่ประสบปัญหาความรุนแรงคนอื่นๆ ได้ต่อไป